แต่ก็ถือว่า ความฮักมาแฮงแซงทางโค้งเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบ
โดย
ไผกับฟิปเลยเนาะแบบว่ามาแบบ หนุ่มไทยก็แบบมาแบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะ
โดย
ป้าบ่คิดบ่ฝันเลยเนาะ <laughs> เออเคยคิดนำเขาอยู่บ่ว่าสิมีฮักครั้งใหม่แบบนี้
บ่เคย
อืม สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวเด้อโดยมาพบมาพ้อกับสมุกดาวันในมื้อนี้ทางสมุกดาวันก็ อ่ะ ได้เข้ามาหาทางครอบครัวน้องแดงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือทางเฮาก็ หากะ มาเป็นเทื่อแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ได้ยินข่าวมาว่าโอ้ความฮักมาแฮงแซงทางโค้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> หนุ่มไทยสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ้าวทางสมุกดาวันก็สิพาเข้าไปหาทางครอบครัวน้องแดงเนาะคือทางเฮาก็มาเป็นเทื่อแรกก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นเฮือนหรือว่าเป็นนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเฮาก็ สิพาเข้าไปหาทางน้องแดงเนาะก่อนเฮาสิเข้าไปก็โอ้ยเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางสมุกดาวันก็มาเทื่อแรกเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นเฮือนหรือว่าเป็นเถียงนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปหาทางน้องแดงเบิ่งเลยเนาะป้าอีหยังเด้อันนี้เนาะ เอากระสอบทุกคนเลยเนาะมาขัง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าใส่ได้น้องแดงฮะนี่อยู่อยู่บ่ โอ้ สบายดีน้องล่ะ โดยมานั่งพี่ได้บ่น้องล่ะ <laughs> โดยอยู่กับไผอะน่ะ
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
โดย
อ้าวพ่อแม่ไปใส่เบิดสาน้องนุ่งด้วยสะ
น้องไปนำแม่
ไปนำแม่แม่ไปใส่
โดย แม่ไปงาน
โอ้อันยามมาอีกน้องล่ะยามมาอีก โดย อันเอื้อขอถามแหน่อันเป็นเฮือนหรืออิหยังนี่นะ
เรือนเถียงนา
เฮือน เฮือนหรือเถียงนา
เถียงนาไหนเรือนแน่
เอ้า ยามแล้งยามฝนอิหยังก็อยู่นี่เบิดเลยบ่
โดย
ก็ส่ำว่าเฮือน
โดย
เฮือนเจ้าแท้ๆเลยบ่ โอ้ เฮาก็มาเป็นเทื่อแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าวตอนคืนเจ้านอนกับไผซะน้องล่ะ
นอนกับแม่กับพ่อน้อง
เออสี่คนพู้นนะ
ห้า
ห้าคนพู้
โดย
นอนเฮือนหลังนี้หั้นใด
โดย
ป้าไปนอนกันได้นี่เบิ่งดูเบิ่งดูพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าอันนี้บ่นอนไผซะนี่น้องล่ะ
นอนแม่พ่อ
ทั้งพุ่นบ่จะนอนน่ะ
โดย
โอ้จะนอนกับน้องบ่
นอนผู้เดียว
นอนผู้เดียว
โดย
อืม น้องหล่านี่อายุจักปีแล้วนี่
18
18
โดย
โอ้18ปีเนาะ คือทางเอื้อยก็ได้ยินข่าวคราวมาเนาะ ก็รู้สึกว่า ความรักมาแฮงแซงทางโค้งเลยเนาะน้องหล่ะ
โดย
โดยก็เป็นแนวใดอันได้ยินข่าวว่าหนุ่มไทยมาหาบ่
โดย
แต่ทางเอื้อยก็อยากถามว่า ไปพบไปพ้อกันได้น้องหล่ะคือได้ติดต่อกันมาด้วยแบบใดนะ
แบบมาเลย
มาแบบเซอร์ไพรส์เลย
โดย
ว้าว <laughs> โอ้ความรู้สึกเป็นจั่งใดตอนแรก ตอนที่เห็นผู้บ่าวมา
ตื่นเต้น
ก็ ตื่นเต้นแล้วก็
โดย
บ่ฮู้มาก่อนว่าเพิ่นมาหาเจ้าแม่นบ่
โดย
โอ้ ความรู้สึกตอนที่เพิ่นเข้ามาแรกๆหาเอะใจว่าแนวใด
ดีใจตื่นเต้น
ตื่นเต้น
โดย
โอ้ <laughs> แล้วบัดนี้หั้นได้ถามเพิ่นว่าแนวใดว่าเออเจ้ามาหาไผบ่หยังซี้บ่
บ่ บ่ได้ถาม
แล้วเพิ่นเฉลยเลยบ่
โดย
โอ้ มาแล้วเป็นแนวใดหนุ่มไทย หล่ออยู่บ่
รออยู่
หล่ออยู่เนาะ โอ้
โดย
เพิ่นอยู่ไสหั้นน่ะน้องล่ะ
บ่รู้
บ่ฮู้เนาะ
โดย
แม่นผู้ใดพาเพิ่นมาน่ะ
จัก
บ่จักบ่แม่นบ่าวลาวบ่
โดย โดย
อืม โดยมาแบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะน้องล่ะว้าตื่นเต้นแฮงบ่
โดย โดย
โอ้ บัดนี้หั้นได้ตกลงปลงใจรักกับเพิ่นอยู่บ่น้องล่ะ
ถ้าพ่อ
คาพ่อเอาคือคาพ่อ
พ่อ พ่อยังบ่ยังพร้อม
พ่อยังบ่ทันพร้อม
โดย
บ่ทันพร้อมคือเปิดใจให้รักกันหรือว่าบ่ทันพร้อมเปิดใจแบบว่าอันให้ทางหนุ่มไทยมาขอ
ฮักแล้ว
รักแล้ว
โดย
อ๋อคือตอนนี้หาได้เปิดใจร่วมกันแล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าทางพ่อน้องนี่ยังบ่ทันพร้อมที่จะให้น้องแดงมีครอบมีครัว
โดย
โอ้ก็ให้ร่วมกันไปก่อนโอ้ได้คบกันโดนแล้วไปหรือว่าหากะมาเมื่อวานนี้
โดย ก็มาชื่นวานนี้
โอ้หากะเปิดใจคบกันก็ยังบ่กี่มื้อเนาะ
โดย
โดยทางสมุกตะวันก็ดีใจนำเด้อเนาะ
โดย
อันน่ะแต่ก่อนนี่เคยมีความรักมาก่อนบ่น้องล่ะ
บ่ บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อเลยบ่
บ่
รักแรกครั้งใหม่บ่นี่
โดย
ป๊ารักแรกก็แซงทางโค้งเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาแบบไฟกระพริบเลยเนาะ <laughs> ว้าโพดโพ
โดย โดย
<laughs> โอ้ ได้ถามเพิ่นบ่ว่าเพิ่นเห็นเจ้าอยู่ทางใดคืออันนั้น คือได้
เห็นในคลิป
เห็นในคลิปเนาะ
โดย
ในคลิปช่องไผ แม่นช่องบ่าวลาวบ่
โดย
โดย มาหากะ ความรู้สึกเป็นจั่งใดหน้าตาเพิ่นนี่ผ่านอยู่บ่
ผ่าน
ผ่านเนาะเอ
โดย
อจักปีแล้วเพิ่นหั้น
บ่รู้
บ่รู้บ่ได้ถามเพิ่นเนาะ
โดย
โดย ป้าก็ถือว่ามาแฮงแซงทางโค้งเลยเนาะน้องหล่า
โดย
โอ้แต่คืออัน หลังจากที่เพิ่นกลับแล้วก็ ได้ติดต่อหากันอยู่เนาะ แล้วเพิ่นก็บ่ได้ติบ่ได้ว่าหยังบ่แบบเกี่ยวกับเรือนซานลานแป้นเฮานี่
บ่ บ่
รับได้เบิดเนาะ
โดย
โดยก็ถือว่าหนุ่มไทยใจดีเนาะ
โดย
<laughs> โดยโอ้ทางสาวมุกตะวันก็ดีใจนำเนาะ
โดย
โอ้มาแบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะ
โดย
เคยคิดเคยฝันบ่แบบว่าตัวเองสิได้เปิดใจแบบ ให้คนคนหนึ่งเข้ามานี่ บ่เคยคิดเลยเนาะ
โดย
เคยเปิดใจให้คนเข้ามาหาอยู่บ่น้องล่ะ
อืม
บ่เคยเนาะ
โดย
อ๋อแล้วบัดนี้หั้นเป็นหยังคือแบบว่า แบบว่าเปิดใจแบบให้หนุ่มไทยเข้าหา
บ่รู้ เพิ่นมาเอง
โอ้เพิ่นมาเองเนาะ
โดย
อืม
น้องก็บ่คิดบ่ฝันคือกันว่าสิมาหาน้อง
เออบ่คิดบ่ฝันเลยเนาะ <laughs> ว้ายังตื่นเต้นอยู่บ่
โดย โดย
โอ้โดยบ่คิดบ่ฝันเลยเนาะ
โดย
ว้าโธ่ <laughs> บัดนี้หั้นอันทั้งพ่อและแม่นี่ยังว่าให้ลมกันไปก่อนเนาะน้องหล่า
โดย
แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้อันน่ะให้มาขอมาแต่งเนาะ
โดย
เปิดใจลมกันไปก่อนเนาะ
โดย
โอ้โดยบัดนี้หั้นเคยอันน่ะ เคยคิดวางแผนแบบว่าสิไปไทยอยู่บ่แบบไปเยี่ยมไปยามทางเพิ่นนี่นะแบบว่า
อยากไปอยู่บ่มีรถไป
อยากไปอยู่แต่บ่มีรถเนาะโอ้ยบ่ยากต้องอันน่ะเฮ็ดบัตรน้องล่ะ
โดย
<laughs> ไปไทยต้องใช้บัตรเนาะ <laughs> แต่ก็ถือว่า ความรักมาแฮงแซงทางโค้งเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบ
โดย
ไผกับฟิบเลยเนาะแบบว่ามาแบบ หนุ่มไทยก็แบบมาแบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะ
โดย
ป๊าบ่คิดบ่ฝันเลยเนาะ <laughs> เออเคยคิดนำเขาอยู่บ่ว่าสิมีรักครั้งใหม่แบบนี้
อืม บ่เคย
อืม
น้องน่ะ น้องน่ะบ่เกิดไปให้ไผ
บ่กล้าเปิดใจให้ไผบ่
น้องน่ะ โดย
เป็นหยังหั้นน้องล่ะ
น้องน่ะทุกข์ยาก
ทุกข์ยากแล้วบ่กล้าเปิดใจให้ไผ
โดย
โอ
ย้าน้ เพิ่นรับบ่ได้
ย้านเพิ่นรับบ่ได้ในฐานะเราเนาะ
โดยโดย
เอ โดย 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 ก็เข้าใจความรู้สึกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เพราะว่าก็ คือเว้าหั้นเนาะแบบว่า แต่ว่ามันก็ คันคิดด้านบวกก็ มันก็จะบ่เป็นผลทางด้านความรักเด้อน้องหลาเด้อเนาะเพราะว่าฐานะนี่ก็
โดย
อ่ะก็บ่เป็นหยังดอกเนาะถ้าว่าคนเรารักกันน่ะ
โดย
เราหาสิรับได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นเนาะถามว่าเรื่องมีบ่มีนี่ถ้าว่าเราได้ตกแต่งกันมาหรือว่าอยู่กินนำกันแล้วเราก็ขอเพียงแต่ว่าเราดูหมั่นขยันหาสู้นำกันเด้อน้องหล้า
โดย โดย
ฐานะทุกข์จนนี่มันก็บ่เป็นปัจจัยหลัก และมันก็บ่เป็น ข้อกีดกันทางด้านความรักเด้อน้องหล้าเด้อ
โดย
<laughs> บ่ต้องคิดหยังหลายเด้อแต่ว่าหนุ่มไทยมานี่ เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังแม่นบ่
บ่
ทางครอบครัวเราเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าทางหนุ่มไทยเพิ่นพร้อมแล้วบ่ที่จะมาขอ
ยัง
ทางพุ่นก็ยังคือกันเนาะแล้วก็ทางแม่น้องนี่ก็ยังคือกันเนาะ
โดย โดย
เออโดยโดยและเพิ่นมาน่ะเพิ่น ได้นอนพี่บ่น้องล่ะ
บ่ กลับ
เพิ่นมาแล้วเพิ่นกลับเลยเนาะ
โดย
แล้วก็มาเอาเฟซเอา LINE กันไว้บ่
บ่
อ้าวแล้วติดต่อกันทางใดซะบัดนี้
บ่รู้
เอ้าใช่ว่ายังติดต่อกันอยู่ซะน้องล่ะ
โทรศัพท์บ่มี
เอ้าโทรศัพท์บ่มี
โดย
บัดนี้สิติดต่อหาผู้บ่าวไทยก็บ่ได้
โดย
โอ้มีแต่มาได้เห็นอันโอ้ลมกันแล้วก็คือกลับ แล้วสิติดต่อย้อนหลังก็บ่ได้อีก
โดย โดย
โอ้ โดยโดย อ๋อแล้วสิรู้จั่งใดซะบัดนี้เนาะ <laughs> ว่าเป็นมาจั่งใดความรักก็เนาะ
โดย
<laughs> โอ้ติดต่อบ่ได้เนาะ
โดย
ทางครอบครัวนี่บ่มีโทรศัพท์จักเครื่องเลยบ่นะน้องล่ะ
บ่
บ่มีจักเครื่องเลยเอาเวลาสิติดต่อเป็นเวียกเป็นงานเด้ซะ
บ่มี
บ่มีเนาะ
โดย
เออ ก็ ยากเติบแหล้วนี่เนาะน้องหล่าเนาะ <laughs> โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โทรศัพท์ก็บ่มีเบิดเรือนก็บ่มีจักเครื่องเลยบ่นะน้องหล่ะ
บ่
โอ้ บ่มีจักเครื่องเลยเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย อ๋อแสดงว่าบัดนี้หั้นก็ติดต่อกันบ่ได้ตั่วน้องหล่ะ
โดย
อืม แล้วสิเฮ็ดแนวใดซะบัดนี้
จักแหละ ให้เพิ่นมาเอง
<laughs> ถ้าเพิ่นมาเองบัดคืออันคือแบบนี้บ่
โดย โดย
โอ้แล้วเพิ่นเคยอันได้เว้ากับน้องหล้าอยู่บ่ว่าเพิ่นยังสิมาเยี่ยมยามถามข่าวใหม่
โดย
เพิ่นว่าเพิ่นยังสิมาอยู่เนาะ
โดย
อืม โดยโดยโดย แต่ก็ เพิ่นได้บอกว่าสิมาช่วงเดือนนั้นเดือนนี้น้องหล้า
บ่ บอกว่า2-3มื้อ
2-3มื้อสิมาอีก
โดย
โอ้แต่คือตอนนี้ค่ะเพิ่นกลับไทยแล้วบ่หรือยัง
ยัง
โอ้ยังเนาะ
โดย
โอ้ แต่ว่าน่าจะก่อนกลับไทยเนาะน้องหล่าเนาะ
โดย
เพิ่นก็น่าจะมาเยี่ยมมายามถามข่าวอีกเนาะ
โดย
มาบัดนี้บ่แม่นเพิ่นสิพาน้องไปอยู่ฝั่งไทยนำบิจัก <laughs> ถ้าว่าเพิ่นมาอยากเอาไปอยู่ฝั่งไทยนี่ไปบ่
โดย ไป
ไปบ่
โดย
โอ้ คันยกตัวอย่างว่าอันเพิ่นมาขอแต่งแบบว่าอยากได้เป็นลูกเป็นเมียนี่น้องพร้อมแล้วบ่
พร้อม แต่อย่าพ่อยังบ่พร้อม
น้องหันใจพร้อมแต่ทางครอบครัวยังบ่พร้อมเนาะ
โดย
โอ้ย้อนเหตุผลหยังเป็นหยังเพิ่นคือจังว่ายังบ่พร้อมน้องล่ะ
บ่ฮู้นำเพิ่น
โอ้เพิ่นก็น่าจะมีเหตุผลของเพิ่นเนาะ
โดย
โดย ก็แบบว่ามานี่ก็แบบบ่เคยคบเคยคุย กันมาก่อนเลยเนาะ
โดย
โอ้มาแบบเซอร์ไพรส์เลย
โดย
ป้า ซ้ำ โอ้ยคันเป็นสาวมุกดาวันนี่ตั้งโตบ่ทันเลยเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> มาแบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะ โตตื่นเต้นแฮงบ่น้องล่ะ
โดย
เพิ่นเป็นอันน่ะ แนวใดน้องล่ะเป็นลักษณะนิสัยดีอยู่บ่ โดยเพิ่นมาเฮือนเจ้านี่เพิ่นมาดนบ่น้องล่ะฮอดบ่มื้อหนึ่ง
บ่หากะมานี่
บ่อันมาฮอดบ่มื้อหนึ่ง
ฮอด
ฮอดมื้อหนึ่งเลยเนาะ
โดย
เพิ่นมานำกันจักคนหั่นน้องล่ะ
คนหนึ่ง
คนเดียวเลยป๊า ก็นับถือก็ถือว่านับถือน้ำใจหนุ่มไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป๊าสายเดียวเลยเนาะว้าสายเดียวมาหาน้องแดงเลย
โดย
ป๊าโต โหดแท้นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าความฮักมาแฮงแซงทางโค้งเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ไฟกระพริบเลยเนาะ
โดย
<laughs> ดีใจแฮงบ่น้องล่ะ
ดีใจอยู่
ความรู้สึก แต่ก่อนน้องบ่เคยมีความฮักเนาะแต่ก่อนน้องยังบ่เคยมีความฮักมาก่อนเนาะ
โดย โดย
และพอที่นี่ได้เจอฮักกับหนุ่มไทยเนาะน้องล่ะ
โดย
ดีใจแฮงบ่
ดีใจแฮง
ดีใจที่สุดเลยแม่นบ่
โดย
เคยคิดเคยฝันบ่ว่าสิมีผู้บ่าวมาจีบถึงฮอดเฮือน
บ่มี
บ่เคยคิดเลยเนาะ
โดยบ่เคย
เออ โดย
น้องทุกข์ยากย้านคนบ่จริงใจนำน้อง
ย้อนความทุกข์ความยากเนาะย้านเขาบ่จริงใจนำเนาะ
โดย โดย
โอ้ โดย ก็ถือว่าหนุ่มไทยมานี่แบบว่าเฮือนซานลานแป้นเพิ่นก็เห็นเบิดแล้วเนาะเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเนาะน้องล่ะ
โดย โดย
ก็ รอบหน้าเพิ่นก็สิมาหาใหม่อีกเนาะ
โดย
ว้าโธ่ ทางสาวมุกตะวันก็ดีใจนำเด้อเนาะ
โดย
<laughs> เดี๋ยวทางสาวมุกตะวันก็สิให้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮือนซานลานแป้นของน้องเนาะเดี๋ยวขอตัวสักคราวหนึงเด้อน้องล่ะ
โดย
โดยเนาะเดี๋ยวทางสาวมุกตะวันก็สิให้เบิ่งทางเฮือนน้องแดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เฮือนซานลานแป้นเพิ่นก็สิประมาณนี้ หวดที่อันน่ะหวดหนึ่งข้าวบ่นี่น้องล่ะ
โดย
หนึ่งปัจจุบันเลยบ่ ว่าจะใช้หวดนี่หนึ่งข้าวแต่ละมื้อนะ
โดย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลงมาพี่ก่อนน้องล่ะลงมาพี่ก่อน หวดหนึ่งข้าวแต่ละมื้อพ่อแม่พี่น้อง โต สิ ไปบ่แหละนี่น้องล่ะ หนึ่งได้อยู่บ่นี่
หนึ่งไรก็จำเป็นหนึ่งแหละ
โอ้พ่อบ่มีเนาะ
โดย
ขีดตะไคร้พ่อแม่พี่น้อง โอ้ ถ้วยจะเบิดเท่านี้บ่นะ
โดย
เบิดเท่านี้
โดย
สองใบนี้
โดย
บ่วงเลยค่ะ
บวกเบิดเท่านี้แหละ
ก้านเดียวนี้
โดย
สร้างว่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เบิดสองใบแบบนี้ดีบ่นะน้องล่ะ
โดย
บ่วงกับก้านเดียวนี้ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง โหแท้นี่เนาะ เบิ่งได้น้องล่ะเอ้ยเอ้ยออกก่อนเนาะ อันนี้หาจะเป็นอันบอนเฮือนครัวเจ้าแต่งอยู่ครัวกินบ่นี่น้องล่ะ
โดย
โอ้คกอันนี้น้อยน้อยเนาะ
โดย
โอ้ข้าวน้ำได้สาน้องหลากินอยู่แซ่น่ะ
ซื้อเอา
ซื้อเอาบ่อันดินไผสาจะอยู่นี่น่ะ
โดย อันนี้ก็ดีตัวเองอะนาซุมเฮาก็ นาซุมเฮาก็บ่หลายส่ำนั้นให้
เฮ็ดนาแต่ละปีหันได้จักชอบสาน้องล่ะ
มีเทื่อก็ซาว
โอ้ อยู่ไสสาน้องอันน่าจะแม่นบ่นี่ น่าจะบ่อยนะ
โดย นาก็บ่หลายสามไร่
โอ้ เอาให้ได้กับให้ได้นะน้องล่ะ
ไร่นั้นกับไร่นั้น
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ ให้นี้
โดย
แล้วก็ให้นี้ สองให้นี้ ใช่ให้หนึ่งค่ะ
อยู่ทางหัวพู้น
ทั้งผู้อาประทัดดินไปได้สาของไผสา
ของเขา
ของเขา ป้าหน้าสามให้นี่
โดย
พอไป
คันใส่ปุ๋ยหลายก็ซาว
ป้า โอ้คันใส่ผู้หลายก็เป็นสาว
โดย
โอ้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮาสิให้เบิ่งทางเฮือนน้องแดงเพิ่น ป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า บ่มี อุปสรรค ความรักในด้านนี้เนาะ ความรักในครั้งนี้หั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถึงว่าเฮือนซ่านน้องแดงจะเป็นแบบนี้ทางหนุ่มไทยเพิ่นก็ รับได้เนาะ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ โอ้ บาดฝนตกบ่เปียกบ่บ่นี่น้องล่ะ
เปียกเบิด
เปียกบ่เลยเนาะอยู่บ่ได้ได้เนาะ โอ้ยเนาะทางสาวมุกตะวันลืม <laughs> ซื้ออันของมาให้น้องแล้วผัดลืมอ่ะน้องล่ะ
ใจเด้อ
โดย เปิดเด้อเดี๋ยวเอ้ยสิพาเบิ่งอันนะรอบๆก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้หน้าสามให้เพิ่นว่าเนาะ เทิงหัวเทียงนี่แม่นให้หน้าผู้ใดสานี่น้องล่ะ เออ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อนเพิ่น แสดงว่าน่าจะยังบ่มีไฟตัวสานี่ ใช้แผงโซลาร์เซลล์บ่ โอ้ โดยใช่น่ะคือบ่ถือเกิบน้องล่ะ <laughs> ถือเกิบก่อนไป อันตอนหนุ่มไทยมาหาน่ะเพิ่นได้พักกินข้าวกินน้ำอยู่พี่อยู่บ่น้องล่ะ
บ่ เพิ่นเมือ
มาหาแล้วก็พักชั่วคราวแล้วก็เมื่อเลยบ่
โดย
โดย แต่เอื้อยอยากขอถามว่าทางคือปัจจุบันนี้น้องเฮ็ดเวียกหยังซะน้องล่ะ
บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังนั่น ก็คืออยู่ในซ่านและเฮ็ดรั้วเฮ็ดนั่นนี่แหละ
เฮ็ดน้ำเพื่อนน้ำซ่านนี่แหละเนาะ
โดย
โอ้เอามื้อนี้คืออยู่อันน่ะอันพ่อแม่อัน ไปเวียกเบิดบ่มื้อนี้นะ
โดย
มีแต่น้องผู้เดียวเนาะ
โดย
เออ โดยอ่ะซั่นก็ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวลาเด้อน้องหล่าเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
โดยอ่ะสำบายดีน้องหล่า
สบายดี
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าความฮักของน้องก็บ่มีอุปสรรคอ่ะ ในทางฐานะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางหนุ่มไทยเพิ่นก็ใจถึงบุกมาหาน้องเพิ่นถึงที่ถึงหม่องเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าก็ถือว่านับถือน้ำใจทางหนุ่มไทยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง คือทางน้องเพิ่นก็ อ่ะเป็นความฮักครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยครั้งแรกก็จัดชุดใหญ่ชุด ใหญ่ไฟกระพริบเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ทางหนุ่มไทยมาแบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะป้า ทางสมุกตะวันก็ ดีใจนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่านี่ก็จะเป็นฮักครั้งแรกก็มาแบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะ ป้าก็ถือว่า ตื่นเต้นหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางครอบครัวเพิ่นก็บ่ มีอุปสรรคในทางด้านความฮักเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางหนุ่มไทยเพิ่นก็ รับทางครอบครัวน้องแดงเพิ่นได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยอ่ะ ท้ายนี้ท้ายนั้นก็ทางสมุกตะวันถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดทางเฮาก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะโดยท้ายนี้สมุกตะวันก็สิได้ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุผู้สุคนโดยท้ายนี้ก็สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี